ข้อคิดฝากไว้สักนิด การทำเกษตรอย่าโลกสวย กว่าทุกๆคนจะได้ให้ความสวยงาม ความโลกสวย ต้องก้าวผ่านความยากลำบาก ความเหน็ดเหนื่อย ความผิดพลาดมานักต่อนัก กว่าที่จะได้ความสวยงาม ความโลกสวยมาให้หลายๆ คนได้ชมกัน โดยเฉพาะในปีแรก มันคือต้นทุน มันคือความผิดพลาด มันคือความลองผิดลองถูก ปีที่สอง มันคือช่วงเวลาแก้ไขจากข้อผิดพลาดในปีแรก ส่วนปีที่สามนั่นแหละ เริ่มจะนำข้อผิดพลาด ข้อแก้ไขมาเป็นบทเรียน เพื่อจะก้าวต่อไป ใครจะเริ่มทำเกษตร อันดับแรก อย่าโลกสวย ใช้แรงงานตัวเองเป็นหลัก ค่อยๆทำ ค่อยๆปลูก ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ ค่อยๆต่อยอด ขยายพื้นที่ จำกัดต้นทุนให้มาก เท่าที่จะทำได้ ข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขเกิดขึ้นได้เสมอ ก็ไม่ยากจนเกินไป แต่ก็ไม่ง่ายจนเกินไป ทุกคนก็สามารถทำได้ หลังจากนั้นแล้ว เราค่อยมาโลกสวยไปด้วยกันนะคะ